านเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี วันนี้เราขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เราไลฟ์ทักทายพูดคุย ทำยังไงเนาะจึงจะได้เหรียญเยอะกับเขา เก็บเหรียญได้แค่ 0.10% หนึ่ง ศูนย์เหรียญ <laughs> ศูนย์เหรียญ หนึ่งเหรียญ ทำยังไงเนาะจึงจะได้เหรียญมาให้นะคะ ลงคลิปช็อต ลงคลิปช็อตเยอะๆจึงจะได้เหรียญ ลงเป็น10 ร้อย 100 พันวิว วันนี้มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ Good afternoon Teaching อัมพร iceland channel นี้ภาษาไอซ์แลนด์เรียกว่า กินข้าว Ég er borða Ég er borða ฉันกินข้าวแล้วตอนเที่ยงนี้นะคะ ทักทายกันจ้า ทักทาย อ้าว ใครน้อมา ลมบนมานะคะ ลมบนมาแล้วสองท่านจ้า Thank you, thank you Teaching อัมพร iceland channel จ้า ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจช่องอัมพร iceland channel เราก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ เดือนหนึ่งจะได้ไหมเนาะ 100 เหรียญ <laughs> ทุกคนค่ะ ทุกคนจะได้ไหมจ้า Thank you, thank you เพราะว่าขอบคุณนะคะ Thank you very much สวัสดีตอนบ่ายๆที่ไอซ์แลนด์ ที่ไทยก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ที่ไทย 2 ทุ่มแล้ว ใช่ไหมคะ ใครเข้ามานะคะ เข้ามาแล้ว 10 ล้านดวงใจนะคะ 10 ล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ดีใจนะคะ ดีใจที่เข้ามาให้อัมพร iceland channel ค่ะ เราจะมีรายได้กับเขามั่งนะคะ <laughs> ส่งพี่ยู ส่งพี่ยู ให้พี่ยู ให้เหรียญหน่อย เก็บเหรียญยากเย็น เราก็ต้องมาทักทายมาพูดคุยให้กำลังใจกันและกันนะคะ เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาทักทายกันนะคะ ทักทายกัน วิธีการเก็บเหรียญ ทำยังไงเนาะจะได้เหรียญเยอะๆเหมือนเขามากนะคะ เราต้องลงคลิปเยอะๆหรือเปล่าหรือ ทำคลิปช็อตเยอะๆนะคะถึงจะได้เหรียญ มีเหรียญก็ สะสมไปนะคะ สะสมไปทีละนิดทีละนิด เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้ว จุงกะจุงกะนะจี พงตะกรพงกรสวัสดีจ้า ใครเนาะน้องจีจุงกะจุงกะไปมาทันจีเลยเมื่อเช้าเนี่ย ไปตอนใกล้จะลงแล้วเราจีเห็นเว็บวิบวิบวิบเลยจี จีให้พลังบวกมานะคะพง เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ใครมาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะน้องจี จีเลยได้เท่าไหร่แล้วจี สวัสดีค่ะเจ๊อ้วน เจ๊อ้วน สวัสดีค่ะ มาทักทายนะคะ <laughs> หัวเราะละจีหัวเราะอะไรเนาะจี ไปเรื่อยๆเนาะ เก็บได้1 เหรียญ2 เหรียญ10 เหรียญเนี่ย อะไรได้เท่าไหร่ ของพี่เหรอยังไม่ได้เท่าไหร่เลยเดือนเนี้ยได้ 0.0 เซนต์หรือมั้ง <laughs> จี ของพี่อ่ะ เดือนนี้ไม่ได้เลย อะไรดูเศร้าๆจังดูเศร้าๆจัง <laughs> ดูเศร้าๆจังเหนื่อยเหนื่อยไป เที่ยวกลับมาดูเหนื่อยเหนื่อยนะสบายดีไหมคะสบายดีไหมคะเจ๊อ้วนจ้า สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ เจ๊อ้วนสบายดีนะคะ วันนี้น้องเมลเป็นยังไงเนาะไม่ได้เข้าไปเลยเนี่ย เข้า ตอนเจ๊อ้วนไลฟ์สดอะ ไปช่วยวันเพ็ญอยู่เลยไม่มีเวลา ต้นน้ำสวัสดีจ้า ต้นน้ำสวัสดีนะคะ ต้นน้ำมา สวัสดีค่ะต้นน้ำ มันตลกดีนะพี่อัมพรพวกเรา <laughs> กับ ตลกดีนะน้องจี <laughs> ได้ 0.0 ไม่ได้ตังค์เลย เสียค่าเน็ต ปิดเสียงเมื่อกี้จีปิดเสียงแฟนเปิด แกอยู่บ้านก็เลยเปิดเพลงก็ต้องปิดเมื่อกี้ขอโทษขออภัยด้วยจ้าไม่ได้เปิดเสียง ได้200 บาทจีเดือนที่แล้วพี่อะ <laughs> คิดไปแล้วได้200 บาท ไม่มีเสียงน้องจีบอกไม่มีเสียงปิดเสียงจ้าสู้ๆนะคะ ต้นน้ำบอกสู้ๆแมนมณีวันสวัสดีค่ะ ทางเงินทางเงินทางเงินได้เงินเยอะ ทางเงินมาแล้วทางเงินให้เงิน <laughs> ทางเงิน แมนมณีวัน แอปพีจีสวัสดีจ้า ต้นน้ำบอกทางเงินสวัสดีครับน้องจีก็ใส่แว่นตาดำมานะ จีบอกใส่แว่นตาดำมาสวัสดีจ้าแม่ว้าสวัสดีค่ะเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะแม่ว้า แม่ว้าก็ทักทายสวัสดีจ้าน้องจี สวัสดีนะคะคุณตีจากแม่ว้าจ้า สวัสดีค่ะคุณแมนมณีวันจากแม่ว้านะคะ แม่ว้าก็สวัสดีจ้าแมนมณีวัน ทางเงินนะคะทางเงิน ทางเงินในนี้เขาต้องไปดูคลิปให้ทางเงินด้วยนะคะคลิปทางเงินนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ซ่อมหม้อซ่อม เครื่องไฟฟ้า เราก็ซ่อมไม่เป็นนะถ้าไฟฟ้าช็อต <laughs> แม่ว่าก็ให้หัวใจกดๆมานะคะขอบคุณนะคะแม่ว่า แม่ว่าขึ้นรอบสองไม่ได้ไปเลย รอบสองไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ไปหาเลยนะคะขอโทษขออภัยด้วยจ้าเดี๋ยวไปดูให้ย้อนหลังนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรนะจ้าทักทาย ทักทายกันให้ความรู้กันนะคะทำยังไงเนาะจะได้ เหรียญเยอะๆ <laughs> ทำแบบไหนเนาะใครมีประสบการณ์อะไรมั่งนะคะว่าเก็บเหรียญทำยังไงเนาะ ทำยังไงเนาะจึงจะได้เงิน มานะคะ ใครเนาะใครมีประสบการณ์บ้างจ้า ประสบการณ์การเก็บเหรียญ เก็บทีละนิดทีละหน่อยเนาะได้200 บาทก็เอาเด้อ200 <laughs> บาท ต่อเดือน เสียภาษีไปอีกเท่าไหร่เนาะ แต่บ้านเราไม่เสียภาษีไม่เยอะเนาะถ้าทางยุโรปนี่ เศรษฐกิจ รายได้เยอะก็เสียภาษีเยอะ ของก็แพงซื้อของกินของใช้ก็แพงนะคะ สายดัน หวานเจี๊ยบมาแล้วสายดัน สายดัน หวานเจี๊ยบ สายดันหวานเจี๊ยบยินดีที่รู้จักจ้า อันนี้ช่องจริงใช่ไหมคะ เอากุญแจไหมคะสายดันสายดัน สายดันหวานเจี๊ยบจี้ให้หัวใจพลังบวกมานะจ้า สวัสดีเจ้า โอ้ยคนเหนือติสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าจีเจ้าพี่จี อู้เหนืออู้เหนือ ใส่กุญแจให้หน่อยนะ เผื่อไม่ได้ไปหาเพื่อนๆได้ จีบอกจอดครับพี่ไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้าขอบคุณนะคะน้องจี20 นาที ไลฟ์20 นาทีก็พอเนี้ย สนธยาสวัสดีจ้าเป็นยังไงเนาะสนธยาทางนู้นฝนตกไหมนี่ ทางไอซ์แลนด์ฝนตกนะสนธยาไอซ์แลนด์วันนี้ฝนตก สายดันคนเหนือเหนื่อย <laughs> สอโทมานิดหน่อยครับอ๋อ สนธยาพาล้อ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอู้เหนืออู้เหนือ บจุบจุ <laughs> ไม่โกหกนะคะไม่จุไม่จุจำได้ ไม่จุไม่ขี้จุไม่ขี้จุไม่โกหกกันค่ะขี้จุภาษาเหนือ ไม่ว่าหัวใจกดกดนิพพรสวัสดีค่ะพี่นิพพร สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรiceland channel จ้า พี่นิพพรสบายดีไหมเนาะไม่ได้เข้าไปฟังเพลงพี่นิพพรร้องเพลงให้ฟังเลย สนธยาบอกจุงกะจุงกะพี่อัมพร จุงกะจุงกะสนธยา สนธยาผมพูดภาษาเขมรบ่ได้ สวัสดีค่ะพี่ ร้อนร้อนร้อนแรงแรงโอ้ เกาหลีร้อนร้อนแรงแรงบอกเกาหลีอ่ะ แมนบอกพี่สนธยา สวัสดีครับ มีน้ำใจ มีน้ำใจให้หนึ่งแก้วใครเนาะมีน้ำใจ ให้น้ำมานะคะมีน้ำใจ น้ำใจน้ำใจ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้ำใจ สู้ๆกันนะคะเก็บเหรียญแล้วก็ต้อง มาไลฟ์ทักทายพูดคุย เดี๋ยว ลืมกัน <laughs> เดี๋ยวลืมกันไม่คิดถึงกันนะคะ เราคิดถึงกันจึงมาหากันนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจอัมพรนะคะ วันนี้ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ ไปเยี่ยมบ้านนะคะไปทักทาย บางทีก็ไปทันบางทีก็ดูคลิปให้นะคะ ไปดูคลิป ย้อนหลังให้นะคะดูคลิปย้อนหลังให้จะดีกว่า ตอนขึ้นไลฟ์สดเนาะ น้ำใจผมคือ FC ครับ น้ำใจมีน้ำใจใช่เป็น FC สายดันใช่ไหมคะ แมนบอกจุงก้าเอ้ยสนธยาบอกจุงก้าแมน จุงกะพี่แมนถังเงิน สนธยานะคะ สวัสดีน้องแมนมณีวันค่ะจากพี่นิพาพรพี่นิพาพรนะคะทักทาย ให้กำลังใจ แมนมณีวันสวัสดีค่ะ พี่นิพาพร ร้องเพลงให้ฟังเด้อเด้อ สวัสดีน้องแมน มณีวัน อ๋อสวัสดีแล้วมาแล้วหญิงใหญ่สวัสดีจ้า ไม่เจอหญิงใหญ่นานเลยเนี่ยหญิงใหญ่มาก็สวัสดีจ้าพี่อัมพรคิดถึงค่ะ คิดถึงเช่นกันนะคะหญิงใหญ่เก็บเหรียญนะ เก็บเหรียญนะ ขึ้นกี่โมงเนาะพี่ก็ไปไม่ทันเลย ขอบคุณนะคะหญิงใหญ่จ้าหญิงใหญ่นะคะขอบคุณหญิงใหญ่ น้ำใจบอกผมกดติดตามจ้า ขอบคุณนะคะมีน้ำใจขอบคุณนะคะ พี่ไม้พี่ไม้ สวัสดีจ้าพี่ไม้พี่ไม้ใจจริงยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรค่ะขอบคุณนะคะพี่ไม้ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ หญิงใหญ่ก็พี่ไม้ใจจริงสวัสดีค่ะพี่นิพพรสวัสดีค่ะไม้ใจจริงพี่นิพพรทักทายนะคะ คุณแม่ดุษณีสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณน้ำพรคุณแม่ดุษณีก็มาขอบคุณนะคะคุณแม่ดุษณีจ้า สวัสดีจ้า ช่วงหนูไปเที่ยว10 วันไม่ได้แวะไปหาใครเลยนี่1,000 บวก100 100 บวกถ้ากลับเท่าไหร่ โอ้ยถ้ากลับ200ก็ถูกแล้วนะ100 บวก 100 1,000 บวก 1,000ได้เท่าไหร่คะ มีน้ำใจ สวัสดีค่ะคุณหมายใจจริงจากคุณแม่ดุษณีนะคะ หมายก็สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแม่ดุษณีนะคะแม่หน่อยพี่ไม้สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันนะคะทุกคนคิดถึงนะคะช่วง ก็ส่งพี่ยูสักนิดหนึ่งนะคะเข้า ระบบ แม่ว้า สวัสดีจ้าหญิงใหญ่แม่ดุษณีก็สวัสดีค่ะแม่มณีวันแม่มณีวันพี่หญิงใหญ่สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหญิงใหญ่ แม่ว้าสวัสดีค่ะ แม่มณีวันก็แม่ว้าสวัสดีค่ะแม่ว้าของหัวใจกดๆมานะคะหญิงใหญ่แม่ว้าสวัสดีจ้าแม่ดุษณีก็สวัสดีค่ะแม่ว้า แม่ดุษณีค่ะสวัสดีจ้าจากหญิงใหญ่นะคะ มีน้ำใจก็ไม่รู้ได้แต่ก็100 บวก 100 1 เหรียญ100 เหรียญค่ะ100 เหรียญ100 บวก 100แม่ว้าก็หัวใจกดๆมาการนิพพรก็สวัสดีค่ะแม่ว้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาให้อัมพรจ้าเหลืออีก3 นาทีนะคะขอลงไลฟ์แล้วจ้า น้องแมนมณีวานสวัสดีครับ จากหญิงใหญ่นะคะพี่หมายก็ จี bye bye ขอบคุณนะจี bye bye ได้เลยนะคะทุกคน bye bye ได้เลยจ้า มีน้ำใจส่ง YouTube มาให้เต็มเลยเต็ม 100% ใช่ไหม <laughs> YouTube จีจ๋าจีจ๋าจีขาแม่ดุษฎีจีสวัสดีจ้าแม่ดุษฎีขอบคุณนะคะแม่ดุษฎี แม่ว่า ยกมือ bye bye ได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะพี่หมายใจจริงขอบคุณนะคะพี่หมายก็ทักทายคุณจีสวัสดีจ้า จีนะคะสวัสดีจ้ายิ่งใหญ่ bye bye ได้เลยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะขอบคุณหญิงใหญ่ที่แวะมาให้กำลังใจนะคิดถึงกันอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณแม่ดุษฎีขอบคุณแม่ว้า ยกมือ bye bye ได้เลยจ้าขอบคุณนะคะสนธยาพาล้อขอบคุณ พี่หมายใจจริงขอบคุณแม่ว้านะคะขอบคุณสายดันนะคะหวานเจี๊ยบส่วนดันสายดันหวานเจี๊ยบขอบคุณต้นน้ำ ช่องจริงก็ตีปุ่นนะคะ ขอบคุณเจ๊อ้วนขอบคุณจีค่ะขอบคุณพงตะกร ขอบคุณสนธยานะคะขอบคุณแม่ดุษณีนะคะขอบคุณพี่หมายใจจริงค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่นิพาพร ขอบคุณแม่ว้านะคะขอบคุณมากๆจ้า ขอลงไลน์แล้วนะคะทุกคน bye bye ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจจ้าขอบคุณนะคะเจ๊อ้วนขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจีด้วยนะคะขอบคุณพงตกรขอบคุณต้นน้ำขอบคุณสายดัน ขอบคุณ มีน้ำใจแม่ว้า ขอบคุณหญิงใหญ่ขอบคุณพี่หมายขอบคุณ พี่นิพาพรขอบคุณแม่ว้า bye bye จ้าพี่นิพาพร bye bye หญิงใหญ่ผู้แม่ดุษณีสนธยา bye bye จ้า เจอกันใหม่นะคะ bye bye